จริงๆแล้วคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นความรู้สากลที่ทุกคนจะต้องศึกษา แต่ว่า เมื่อยังไม่ได้ศึกษาก็จะไม่เข้าใจ และยิ่งถ้าปิดหูปิดตาตัวเองด้วยแล้วก็ โอกาสที่จะเข้าใจยาก จะไม่เข้าใจ พระ จะไม่เข้าใจชาวพุทธ จะไม่เข้าใจอีกหลายหลายอย่าง เพราะนั้นควรจะเปิดกว้างเปิดหัวใจให้กว้าง อย่าไปปิดกั้น แล้วก็มาศึกษาถ้าไม่ดีแล้วก็ไม่เอา ถ้าดีแล้วก็ รับไว้ใช่ไหมจ๊ะ เพราะนั้นเรามาศึกษาเถิด ความเชื่อเนี่ยควรเอาไว้บนหิ้ง แต่คนจริงๆเนี่ยคนจริงนี่จะต้องมาพิสูจน์ ว่าเอ๊ะทำไมเนี่ย ผมเนี่ยสวยๆนะ นี่ใครๆก็รักผม นี่ แต่ว่าพระนี่รักผม แต่ว่าตรงผม ทำไมเนี่ย <laughs> ทำไมผมทั้งที่รักเนี่ยเอาออก แล้วมาอยู่ทรงสำเร็จรูปนี่ เป็นทรงที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรอีกหมายความว่าพัฒนาถึงขีดสุดแล้ว ส่วนที่ไม่รู้จะเอายังไงเดี๋ยวสั้นเดี๋ยวยาว เดี๋ยวจะเอาหยิก เดี๋ยวเอาเหยียด เดี๋ยวจะเอาสีนั้นเดี๋ยวเอาสีนี้เดี๋ยวเอาหลายๆสีมาผสมกัน <laughs> บนเส้นผมเนี่ยโอ้ ไม่รู้จะเอายังไง คือมันเห็นใจเหมือนกันนะบางคนไม่มีดวงปัญญาเท่าไหร่ หรือมีดวงปัญญาแต่ไม่ได้เอามาใช้หรือเอามาใช้นิดหนึ่งมั่งอะไรต่างๆ จริงๆแล้วปัญญามีอยู่ทุกคน แต่ถ้าไม่ได้เอามาใช้มีไว้ก็เหมือนไม่มีกัน เอามาใช้นิดๆหน่อยๆเพราะผมก็ทรงนั้นทรงนี้ แต่ถ้าทรงนี้สิ สำเร็จ แต่ที่เขาไม่เข้าใจนะ ก็ไม่มาศึกษาเนี่ยถ้าศึกษากันแล้วไป นี่เห็นไหม แล้วก็โอ้น่าเทิดทูนยังเลยเนอะ เอ๊ะทำไม เนี่ย อาหารก็มีแค่ครึ่งวันเนี่ยอยู่ได้ยังไงเนี่ยอยู่ได้ยังไง เป็นมนุษย์มันต้องเรามีปากไว้เพื่อกิน กินมันเข้าไป แต่นี่ทำไม ท่านพึงพอใจกับ การมีชีวิตอยู่ด้วยอาหาร บาทเดียว วันละบาท30วัน30บาทใช้ได้ทุกอย่างเลย นี่เห็นไหม <laughs> มันต้องมาศึกษา เอ๊ะทำไมท่านอยู่ในชุดผ้ากาสาวพัดกี่ปีกี่ปีก็เห็นอย่างนี้ เห็นอย่างนี้ กี่ปีกี่ปีก็เห็นอย่างนี้เนี่ย แล้วเปลี่ยนได้ปีละชุด หมายความชุดนี้ ชุดเดียวนี่นะใช้นอนใช้เที่ยวชุดเดียวกัน <laughs> ไม่ตั้งแต่วันเกิดกระทั่งวันตาย วันคนเลิกกันตกลงวางใจเป็น หนึ่งเดียวกันสามีภรรยากันอับไปได้ งานแต่งงานแต่งแล้วมีพยานรักมาวันเกิดไปอีก โอ้ไปได้ทุกงานกระทั่งเอาตอนสุดท้ายหมด อารมณ์ที่จะอยู่ในโลกนี้ <laughs> ก็ยังไปได้เนี่ยก็ชุดเดียวนี่แหละ ที่จริงมันควรจะมาศึกษานะ ควรจะศึกษาเนี่ย จริงๆแล้วเราควรจะรักกันนะ ครูไม่ใหญ่ก็คิดสนุกสนุกเนาะ สงครามศาสนาเนี่ยไม่เคยมีนะ มีแต่สงครามอ้างศาสนา เอาจริงๆนะ อ้างเพื่อหาพวก มากหลากไหวมันจะลุยกันสบันกันแรงเลย ทำไมถึงพูดอย่างนี้เอาไปดูคำสอนดั้งเดิมสิ ทุกศาสนานะพระศาสดาของตนเนี่ยให้ รักเพื่อนมนุษย์ ห้ามฆ่ามนุษย์ นี่ไง ถ้าของพุทธเพิ่มห้ามฆ่ามนุษย์และสัตว์ นี่ไงนี่ไงนี่ไง มันต้องกลับไปศึกษาคำสอนดั้งเดิมว่าพระศาสดาของแต่ละท่านเนี่ย มีวัตถุประสงค์อย่างไรที่ตั้งศาสนาขึ้นมา นี่ไง เพราะฉะนั้นถ้านับถือศาสนาจริงๆไม่ลบกันเลย มนุษย์จะเลิฟกัน มีอะไรก็แบ่งปัน เห็นไหมจ๊ะมีทรัพยากรก็แบ่งปันกันแล้วเราก็เอาเฉพาะเท่าที่เราจำเป็น เกินความจำเป็นก็เอาไปแบ่งปันกัน ลบกันไหม
ไม่
เลิฟกันไหม
เลย
เลิฟไปไหมนี่ไง เพราะฉะนั้นมีแต่สงครามอ้างศาสนา แต่สงครามศาสนาไม่เคยมีในโลก ไม่เคยมีนี่อ้างไว้มันไม่ได้มีพรรคมีพวก อย่างนี้แค่นั้นแหละ